อัปเดตข่าวการซื้อขายนักเตะแบบจัดเต็มกับเราที่นี่ กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งไว้เลยนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบหก ผีแดงล็อกเป้าเล็งคว้าอัฟเฟรนกูเบอร์สตาร์ลาลิก้าหลังแมวมองส่งรายงานฟอร์มเทพ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าได้ระบุชื่อของดาบิดอัฟเฟรนกูเบอร์เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของเอลเช่เป็นเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทั้งในสเปนและอังกฤษ ปราการหลังชาวออสเตรียในวัย ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งย้ายมาร่วมทัพในถิ่นมาร์ติเนส วาเลโรแบบไม่มีค่าตัวจากสตวมกลาสเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหลังที่โดดเด่นที่สุดของลาลิก้าในฤดูกาลนี้ และกำลังดึงดูดความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปสำหรับอัฟเฟรนกูเบอร์ลงสนามเป็นตัวจริงเกือบทุกนัดให้กับทีมน้องใหม่อย่างเอลเช่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก โดยมีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมของกุนซือเอเดอร์ซาลาเบียรั้งอันดับ เก้า ของตารางคะแนนหลังจากผ่านไป สิบห้า นัด ด้วยความนิ่งความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศและความสามารถในการดันขึ้นมาเล่นในแดนกลางทำให้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับมัตไทส์เดลิกในช่วงดาวรุ่ง โดยเซกิโอมาเตคอนผู้อำนวยการกีฬาของเอลเช่ได้นิยามเขาไว้เมื่อเร็วๆนี้ว่าเป็นผู้นำที่เงียบขรึมในแนวรับของเรา โดยสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด แม้สโมสรจะมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปี ทำให้อัฟเฟรนกูเบอร์เป็นโอกาสที่หาได้ยากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะได้นักเตะคุณภาพระดับสูงในราคาที่เหมาะสมมาร่วมทัพโดยทางสโมสรเอลเช่ได้ตั้งค่าตัวของนักเตะรายนี้ไว้ที่ราคา สามสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพื่อกันท่าทีมที่จะเข้ามาจีบในช่วงเดือนมกราคม แต่สโมสรก็ยอมรับว่าคงเป็นเรื่องยากที่จะรั้งตัวเขาไว้หลังจากจบซัมเมอร์ หากไม่มีการบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ รายงานระบุว่ารูเบนอโมเรียม มองกองหลังเจ้าของส่วนสูง หก ฟุต สอง นิ้วรายนี้ เป็นคู่หูระยะยาวที่สมบูรณ์แบบสำหรับเลนี่โยโรโดยแมวมองของยูไนเต็ดได้ติดตามฟอร์มของอัฟเฟรนกูเบอร์มาหลายครั้งในฤดูกาลนี้ และส่งรายงานที่น่าประทับใจกลับมายังสโมสร อย่างไรก็ตามทัพปีศาจแดงต้องเจอกับศึกหนักในการปิดดีลนี้เมื่อมีคู่แข่งสำคัญ อย่างเจ้ามาลายูเวนตุสที่กำลังสร้างทีมใหม่ หลังเจอปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บหนัก และมองว่าเขาเหมาะกับระบบหลังสาม ส่วนแอตเลติโกมาดริดที่ชื่นชอบฝีเท้ามานาน และเชื่อว่าจะรุ่งภายใต้ระบบที่เข้มข้นของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่ด้านเซบีย่าก็ยืนยันความจำนง สนใจอย่างเป็นทางการแล้วเช่นกัน แม้การย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ จะดูเป็นไปได้ยาก แต่ศึกแย่งลายเซ็นของอัฟเฟรนกูเบอร์ คาดว่าจะทวีความดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า สำหรับนักเตะที่เอลเช่ได้มาแบบฟรีๆ เมื่อ สิบหก เดือนก่อน และพวกเขากำลังจะทำกำไรก้อนโต จากหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่หอมที่สุดคนหนึ่งของยุโรป ขุนค้อนล็อกเป้าซาเจนกู้วิกฤตหอกฝืดสอโลฟูคุกวอร์ดพลาวส์พ้นทีม เวสต์แฮมยูไนเต็ดล็อกเป้าจอชซาเจนกองหน้าจากนอริชซิตี้เข้ามาสู่ลิสต์เป้าหมายการเสริมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้โดยทัพขุนค้อนมีความต้องการเร่งด่วนที่จะดึงศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาร่วมทีมหลังจากผลงานช่วงครึ่งแรกของศึกพรีเมียร์ลีกเป็นไปอย่างน่าผิดหวังหัวหอกตุรกีทีมชาติสหรัฐอเมริกาในวัย ยี่สิบห้า ปีเคยตกเป็นเป้าหมายของวอล์ฟบวกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาปัจจุบันยิงไปแล้ว หก ประตูในแชมเปี้ยนชิพให้กับนกขมิ้นเหลืองอ่อนที่กำลังดิ้นรนเรื่องฟอร์มการเล่นโดยคาดว่านอริชตั้งค่าตัวเขาไว้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเวสต์แฮมได้ส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มของซาเจนอย่างใกล้ชิดล่าสุดเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกลางสัปดาห์ที่เสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแต่คาดว่าไม่ใช่อาการรุนแรงและเขายังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักที่เวสต์แฮมพิจารณาในการดึงตัวมาแก้ปัญหาแดนหน้าสโมสรพร้อมสนับสนุนกุนซือนูโน่เอสปิริโตซานโตในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวแต่อาจจำเป็นต้องขายนักเตะออกไปเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนและหวยน่าจะไปออกที่นิคลาสฟูคลุกกองหน้าชาวเยอรมันที่ต้องการย้ายออกจากลอนดอนสเตเดียมหลังจากเป็นส่วนเกินในยุคของนูโน่โดยต้องการย้ายทีมแบบยืมตัวกลับไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันบ้านเกิดดูจะเป็นทางออกที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับดีลล้มเหลวราคา ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์รายนี้อีกหนึ่งคนที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมคือเจมส์วอร์ดพลาวส์มิดฟิลด์จอมเตะลูกนิ่งเคยลงตัวจริงทุกนัดในยุคของแกรมพอตเตอร์แต่กลับไม่มีชื่อแม้กระทั่งในทีมนับตั้งแต่นูโน่เข้ามารับตำแหน่ง เซเมนโยเลือกแล้วเมินผีเรือขอซบหงแดงบอลหมัดเล็งหาตัวแทนรอเสียบ ทีมทอล์กรายงานข่าวว่าอองตวนเซเมนโยได้ตัดสินใจเลือกลิเวอร์พูลเป็นจุดหมายปลายทางที่ต้องการหากต้องย้ายออกจากบอร์นมัธในอนาคตอันใกล้นี้แม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างกำลังแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวดาวรุ่งทีมชาติกาน่ารายนี้ซึ่งได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมที่สุดในพรีเมียร์ลีกก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดทำการโดยเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทแหล่งข่าววงในยืนยันว่ามีโอกาสสูงที่เซเมนโยจะอำลาถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมในช่วงปีใหม่นี้โดยเจ้าตัวแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลคือตัวเลือกอันดับแรกแม้ในทางทฤษฎีเขาจะเปิดกว้างสำหรับทุกทีมที่สนใจแต่แอนฟิลด์คือที่ที่เขามองเห็นอนาคตของตัวเองโดยสถานการณ์ดูเหมือนจะเป็นใจให้กับดีลนี้เมื่อพิจารณาจากความไม่แน่นอนของโมซาลาห์ที่เพิ่งเผยความไม่พอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยรายงานพิเศษระบุว่าดาวยิงอียิปต์ผลักดันเรื่องการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมสำหรับเซเมนโยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ด้วยสถิติ หก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์โดยมีเพียงเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์และอีกอร์ติอาโกเท่านั้นที่มีส่วนร่วมกับประตูมากกว่าเขา แม้ต้นสังกัดอยากเก็บเขาไว้แต่ก็ได้เริ่มมองหาตัวแทนแล้วโดยจับตามองเจเดนฟิโรจีนของอิปสวิชทาวน์อย่างใกล้ชิดจากผลงาน หก ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ในการพาทีมลุยศึกแชมเปี้ยนชิพทั้งนี้หากลิเวอร์พูลพลาดการคว้าตัวเซเมนโยพวกเขาอาจเบนเข็มไปหาโรดริโกของเรอัลมาดริดแทนอย่างไรก็ตามการที่นักเตะมีใจให้ลิเวอร์พูลทำให้ทัพหงแดงกุมความได้เปรียบเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์อยู่ในขณะนี้ ลาซิโอมิลานและเวสต์แฮมจับตาปีนามอนติหัวหอกซาสซูโอโลอาจย้ายรังมกราคมนี้ เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่พิสูจน์ตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับอันเดรียปีนามอนติที่ยังคงยืนยันสถานะการเป็นหนึ่งในกองหน้าที่อันตรายที่สุดของศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประตูและฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของเขาช่วยให้ทีมน้องใหม่อย่างซัสซูโอโลประคองตัวผ่านครึ่งแรกของฤดูกาลได้อย่างสวยงามและโกยแต้มสำคัญตุนไว้เพื่อเป้าหมายการอยู่รอดบนลีกสูงสุดผลธนูแห่งเครสฉายาของเจ้าตัวที่ผนึกกำลังกับโดมินิเก้บราวดี้และอามองลอริเอนเต้แนวรุกที่น่าเกรงขามแต่สามประสานชุดนี้อาจต้องแยกย้ายกันเร็ววันนี้เนื่องจากดาวยิงชาวอิตาเลียนรายนี้กำลังเนื้อหอมในตลาดซื้อขายนักเตะและอาจย้ายทีมทันทีในช่วงเดือนมกราคมโดยมีลาซิโอและเอซีมิลานสองยักษ์ใหญ่ร่วมลีกรวมถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจอยู่ฟอร์มการเล่นของปีนามอนติในฤดูกาลนี้ในวัย ยี่สิบหก ปีของเขากำลังก้าวสู่ช่วงที่พีคที่สุดในอาชีพการค้าแข้งแม้จะมีสัญญาผูกมัดกับซาสซูโอโลยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่สถิติการทำประตูของเขานั้นจัดว่าอยู่ในระดับแถวหน้าของลีกที่หากองหน้าตัวเป้าคมๆได้ยากเต็มที่โดยฤดูกาลนี้เขายิงไป สี่ ประตูจากการลงสนาม สิบสี่ นัดในเซเรียอาอิตาลีแม้จะมีช่วงที่ต้องพักรักษาตัวข้างสนามจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในช่วงสัปดาห์หลังๆก็ตามคาดว่ารูปแบบการย้ายทีมเบื้องต้นจะเป็นสัญญาแบบยืมตัวพ่วงกับออปชั่นซื้อขาดด้วยเม็ดเงินจำนวนไม่น้อยย้อนกลับไปฤดูกาลที่แล้วเมื่อครั้งที่ซาสซูโอโลต้องดิ้นรนเลื่อนชั้นกลับมาปีนามอนติได้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเจนัวซึ่งเป็นการกลับไปเล่นทีมเก่าโดยมีออปชั่นซื้อขาดที่ราคา สิบห้า ล้านยูโรแต่เมื่อกลับมาสู่ทัพซาสซูโอโลก็โชว์ฟอร์มได้ดีมูลค่าของเขาก็ยิ่งพุ่งสูงขึ้นไปจากสถานการณ์ปัจจุบันสโมสรที่มีชื่อเสียงเริ่มขยับตัวแล้วโดยจากฝั่งพรีเมียร์ลีกมีเวสต์แฮมที่กำลังพยายามเจรจาส่วนในกัลโช่เองก็มีกระแสข่าวความสนใจจากทั้งลาซิโอและมิลานเข้ามาอย่างต่อเนื่องสเปอร์กระโดดร่วมวงล่าแบ็กซ้ายฟอร์มฮอตจากแฟรงก์เฟิร์ตหลังโชว์ฟอร์มเทพเกมฟัดบาซ่า ท็อตแนมสเปอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ดตบเท้าเข้าร่วมวงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลในการจับตามองนาธานีเอล บราวน์นักเตะตัวเก่งของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังทำผลงานเข้าตากรรมการในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ดวลกับบาร์เซโลนาแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้จัดทำหนึ่งแอสซิสต์ช่วยให้ทีมได้ประตูในเกมที่บุกไปพ่ายบาร์ซ่า หนึ่งสอง ถือเป็นการสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวดาวเตะดีกรีทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่สองนัดถนัดการยืนประจำการทางฝั่งซ้ายของแนวรับและมักจะโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเมื่อได้โอกาสการเติมเกมรุกริมเส้นด้วยสไตล์การเล่นแบบฟูลแบ็กสมัยใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจทำให้แหล่งข่าวของทีมทอล์กเชื่อว่าเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นที่เขาจะย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษแม้เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มก่อนใครเพื่อนแต่บรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ต่างก็หันมาให้ความสนใจเช่นกันและมีความเป็นไปได้ที่จะมีการยื่นข้อเสนอในปี สองพันยี่สิบหก ความสนใจของสเปอร์ที่มีต่อบราวน์ก็ถือว่าน่าจับตามองเป็นพิเศษเนื่องจากตรงกับสเปคนักเตะที่พวกเขามองหาอีกทั้งสโมสรเพิ่งได้รับข่าวร้ายเมื่อเดสตินีอุโดกี้ได้รับอาการบาดเจ็บและต้องพักรักษาตัวแม้คาดว่าอุโดกี้จะกลับมาในเดือนมกราคมแต่นี่คือสัญญาณเตือนถึงความจำเป็นในการเสริมขุมกำลังเชิงลึกเพื่อท้าทายแชมป์ในระดับสูงภายใต้การคุมทีมของกุนซือโทมัสแฟรงค์ซึ่งเชื่อกันว่าพวกเขาเริ่มหันมาพิจารณาสถานการณ์ของบราวน์อย่างจริงจังมากขึ้นในช่วงหลังขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังจับตามองดีลนี้อยู่เช่นกันโดยพวกเขามีแผนจะสัญญาคว้าตัวฟูลแบ็กคนใหม่เข้ามาร่วมทีมภายในตลาดซื้อขายนักเตะ หนึ่งถึงสอง รอบข้างหน้านี้ เปิดศึกนอกสนามเชลซีแมนยูเร่งเครื่องแย่งตัวโนอาซาดิกี้ มีรายงานว่าเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังเร่งเครื่องอย่างหนักเพื่อคว้าตัวโนอาซาดิกี้กองกลางอนาคตไกลของซันเดอร์แลนด์มาร่วมทัพหลังประทับใจผลงานอันยอดเยี่ยมในการประเดิมสนามบนเวทีฟุตบอลอังกฤษทัพแมวดำซันเดอร์แลนด์ทุ่มงบก้อนโตในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อยกระดับทีมให้พร้อมต่อกรกับทีมในพรีเมียร์ลีกหลังหวนกลับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จโดยกุนซือเจริสเลอบริสเน้นการเสริมแกร่งแดนกลางและได้ดึงตัวซาดิกี้มาจากยูนิยงแซงชิลัวสในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยค่าตัวราว สิบห้า ล้านปอนด์ดาวเตะตุรกีทีมชาติดีอาร์คองโกรายนี้กลายเป็นหัวใจสำคัญช่วยให้ซันเดอร์แลนด์ออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่งโดยเขาได้รับความไว้วางใจให้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกครบทุกนัดโดยซาดิกี้จะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์แต่มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะย้ายออกจากถิ่นสเตเดียมออฟไลท์ทันทีที่กลับมาในเดือนหน้าจากความเคลื่อนไหวล่าสุดในตลาดซื้อขายนักเตะตอนนี้และด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีซาดิกี้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในการเจอกับทีมใหญ่ซึ่งชัดเจนว่าเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่สื่อดังอย่าง Sky Sports รายงานว่าเชลซีและแมนยูกำลังเปิดศึกแย่งลายเซ็นแข้งรายนี้โดยระบุว่าทัพสิงห์บลูส์ได้ติดต่อหาซันเดอร์แลนด์โดยตรงทันทีหลังจากที่พวกเขาพลาดท่าแพ้คาบ้านต่อซันเดอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อสองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อสอบถามราคาค่าตัวของมิดฟิลด์รายนี้ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยมีการติดต่อกับทีมงานของซาดิกี้มาตั้งแต่ก่อนจะย้ายมาซันเดอร์แลนด์และปัจจุบันทีมของรูเบน อโมริมกำลังจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นทางเลือกสำรองหากไม่สามารถคว้าคาร์ลอสบาเลบาได้สำเร็จทางนี้การที่ซาดิกี้เข้ามาอยู่ในเรดาร์ของแมนยูและความเป็นไปได้ที่จะมีการเสริมทัพแดนกลางในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอาจส่งผลให้คอบบี้เมนูกลายเป็นส่วนเกินและต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมไปในที่สุด สิงห์ผงาดเอาจริงเล็งคว้าอลิซอนแนวรุกเกรมิโอ เดอะแอธเลติกสื่อชื่อดังรายงานข่าวว่าแอสตันวิลล่ากำลังเดินหน้าพิจารณาคว้าตัวอลิซอนกองหน้าดาวรุ่งของเกรมิโอมาร่วมทัพมีการคาดการณ์ว่าทัพสิงห์ผงาดเตรียมจะยื่นข้อเสนอขอซื้อปีกวัย สิบเก้า ปีรายนี้โดยมองว่าเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติตรงตามสเปคแนวรุกที่สโมสรต้องการรายงานระบุว่าทีมของอูไนเอเมรี่ได้แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวอลิซอนที่ทำผลงานยิงไปหนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในลีกสูงสุดของบราซิลฤดูกาลนี้นอกเหนือจากความต้องการสัญญากับปีกรายใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมแล้วรายงานระบุด้วยว่าแอสตันวิลล่ามีความกระตือรือร้นที่จะดึงกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งรายเพื่อเป็นกำลังเสริมและเพิ่มทางเลือกในแนวรุก หมดอนาคตเชลซีจอโรสเตอร์ลิงพ้นทีมมกราคมนี้พาเลตลีสรุมจีบ อนาคตของราฮิมสเตอร์ลิงในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เริ่มสั่นคลอนอย่างหนักเมื่อแหล่งข่าววงในเปิดเผยกับคอร์ตออฟไซด์ว่าเชลซีพร้อมจะปล่อยปีกจอมเก๋าออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยปีกวัย สามสิบเอ็ด ปีซึ่งครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นแนวรุกที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งของอังกฤษกลายสภาพเป็นเพียงส่วนเกินในยุคของกุนซือเอนโซมาเรสกาและด้วยโอกาสการลงสนามที่จำกัดทำให้มีความเป็นไปได้ที่เขาจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายทีมมีสูงขึ้นเรื่อยๆเชลซีเปิดกว้างสำหรับการปล่อยตัวสเตอร์ลิงออกไปในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เนื่องจากค่าเหนื่อยของเขาถือเป็นภาระก้อนโตสำหรับสโมสรและแม้เจ้าตัวยังมีสัญญาเหลืออยู่แต่บอร์ดบริหารระดับสูงกำลังพิจารณาทุกทางเลือกที่เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นการขายขาดการปล่อยยืมตัวหรือแม้กระทั่งการยกเลิกสัญญาด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่ายหากไม่สามารถหาข้อตกลงที่เหมาะสมได้โดยสถิติที่ผ่านมาเขาทำไปแล้ว สิบเก้า ประตูจากการลงเล่น แปดสิบเอ็ด นัดให้กับทัพสิงห์บลูส์เชลซีทั้งนี้แม้ฟอร์มจะตกลงไปแต่ชื่อชั้นของอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงได้รับความสนใจในพรีเมียร์ลีกโดยคริสตัลพาเลซแสดงความสนใจในประสบการณ์และความสารพัดประโยชน์ของเขาและกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์ต้องการเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกเพื่อแก้ปัญหานักเตะอาการบาดเจ็บส่วนลีดส์ยูไนเต็ดกำลังดิ้นรนหนีตกชั้นมองว่าสเตอร์ลิงจะเป็น big deal ที่เข้ามาเติมเต็มความเร็วและความคิดสร้างสรรค์และประสบการณ์บนลีกสูงสุดให้กับทีมได้นอกจากนี้ชื่อของเขายังเชื่อมโยงกับสโมสรในต่างแดนโดยบาเยิร์นมิวนิกเคยให้ความสนใจในอดีตและยังมีรายงานว่าสโมสรจากซาอุดิโปรลีกได้กลับมาให้ความสนใจอีกครั้งอย่างไรก็ตามสเตอร์ลิงยังคงให้ความสำคัญกับการค้าแข้งในยุโรปเป็นอันดับแรกเขาหวังที่จะเรียกฟอร์มเก่งและกู้ชื่อเสียงกลับมาผ่านการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้หากดีลนี้เกิดขึ้นจริงอาจจะเป็นการปิดฉากบทอันวุ่นวายของเขากับเชลซีและเป็นโอกาสให้เขาจุดประกายความเป็นยอดดาวยิงที่กองหลังเคยหวาดกลัวกลับมาอีกครั้ง ราชาชุดขาววางแผนล่าตัวดาโลปี สองพันยี่สิบหก ผีแดงเริ่มลังเลพร้อมขายทำกำไร มีรายงานข่าวว่าเรอัลมาดริดยอดทีมจากสเปนกำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวดิโอโกดาโลกองหลังชาวโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพในปี สองพันยี่สิบหก โดยแหล่งข่าวเผยกับทีมทอล์กว่าเจสันวิลค็อกซ์ผู้จัดการฟุตบอลของปีศาจแดงกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะปล่อยดาวเตะรายนี้ออกจากทีมสโมสรแมนยูได้รับทราบถึงความสนใจที่มีต่อตัวดาโลและกำลังมีการหารือภายในเกี่ยวกับอนาคตระยะยาวของเขาอย่างเคร่งเครียดแหล่งข่าวยืนยันว่าเรอัลมาดริดติดตามฟอร์มของดาโลมาอย่างยาวนานแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาจากหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาก็ตามเหตุผลสำคัญคือดานี่คาปาคาวแบ็คขวาตัวเก่าเริ่มโรยราไปตามอายุในขณะที่จุดเด่นเรื่องความสารพัดประโยชน์ของดาโลที่สามารถเล่นในทางแบ็คขวาวิงแบ็คขวาแบ็คซ้ายและวิงแบ็คซ้ายเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปเป็นอย่างมากโดยนอกจากเรอัลมาดริดแล้วทั้งแอตเลติโกมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกก็ต่างชื่นชอบฝีเท้าของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เช่นกันโดยวิลค็อกซ์และทีมบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอใจกับผลงานของดาโลแต่พวกเขาก็ทราบดีว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่จะต้องแลกมาด้วยการอัพค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นประเด็นที่กำลังถูกนำมาพิจารณาในเบื้องต้นปัจจุบันสัญญาของดาโลมีผลจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีแต่ตัวแทนของนักเตะเริ่มติดต่อสโมสรเพื่อขอเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องประเมินสถานการณ์ว่าควรจะเก็บเขาไว้ใช้งานในระยะยาวหรือตัดสินใจขายออกไปเพื่อทำกำไรซึ่งอาจเกิดขึ้นเร็วที่สุดในช่วงซัมเมอร์หน้าแม้ดาโลจะเป็นกำลังสำคัญของทีมแต่ในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ของกุนซือรูเบน อาโมริมเขาไม่ได้ถูกมองเป็นตัวเลือกลำดับแรกในตำแหน่งวิงแบ็กอย่างถาวรสำหรับสถิติของดาโลย้ายจาก เอฟ ซี ปอร์โตมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สิบเก้าจุดสาม ล้านปอนด์ลงสนามไปทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสี่ นัดยิงไป สิบ ประตูและทำได้อีก สิบเก้า แอสซิสต์ ผีแดงล็อกเป้าเล็งกระชากอาดากูแลวันคิดราชาชุดขาวเสริมทัพเป้าหมายหลัก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าเป็นหนึ่งในสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังเร่งเครื่องล่าตัวอาดากูแลดาวรุ่งพรสวรรค์สูงระดับปรากฏการณ์แห่งยุคของสโมสรเรอัลมาดริดตามการรายงานจากแหล่งข่าววงในเอเจนต์ที่เปิดเผยกับคอร์ทออฟไซด์ดาวเตะทีมชาติตุรกีในวัยเพียง ยี่สิบ ปี ถูกยกให้เป็นหนึ่งในแนวรุกดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลยุโรปด้วยทักษะทางเทคนิคความคิดสร้างสรรค์และความสารพัดประโยชน์จนทำให้ชื่อเสียงของเขาพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วถึงขนาดอดีตโค้ชของเขาเคยกล่าวผ่านมาก้าว่าฝีเท้าเด็กคนนี้อยู่ในระดับพิเศษใส่ไข่ รายงานระบุว่าทัพปีศาจแดงได้เข้ามาร่วมวงล่าตัวอย่างเต็มอัตราศึกเพื่อหวังแก้ปัญหาการขาดแคลนไอเดียในแนวรุกและความไม่สม่ำเสมอในแดนกลางภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมโดยแมนยูไนเต็ดกำลังติดตามสถานการณ์ของกูแลอย่างต่อเนื่องและยกให้เป็นเป้าหมายหลักสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าสำหรับแผงมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหาในการสร้างสรรค์เกมและความลื่นไหลในจังหวะเกมรุกซึ่งอโมริมเชื่อว่ากูแลจะเข้ามาเติมเต็มทั้งความมีชีวิตชีวาและความแม่นยำในพื้นที่สุดท้ายได้แถมนี้ความสามารถของแข้งวัย ยี่สิบ ปีที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นปีกขวากองกลางตัวรุกหรือเพลย์เมคเกอร์ตรงกลางก็ถือเป็นความยืดหยุ่นที่สอดคล้องกับระบบการเล่นที่อาโมริมต้องการ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช anel แห่งนี้เช่นเดิม